เด้อ
เอากุญแจให้อาเด้อ
จำแม่มึงได้อยู่บ่นั่น
นั่นแล้วมันบ่ให้ไปล้างหน้า
อือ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 
ไม่ไม่มันบอกไปลากหนาออก
เบิ่ง
ไปตักน้ำให้แม่มึงล้างหน้าน่ะ
อะไปตักเอาน้ำมาให้แม่ล้างหน้าแล้วให้แม่ล้างหน้าแล้ว
มันเขียนไงก็ได้ปากมัน
มันงง มันงง
มันสิบ่คือยายไฟ
เออ
ยายไฟขมิ้นนี่แบรนด์ของของยายไฟนะ
ว้า
อืม มันบ่แม่มันมันยายเข้ามาสิงร่างอยู่ใช่ไหมลูก เออ
โอ้ย
เออเออบอกเลยออกจากร่าง
ทำอะไรไม่รู้นี่
ไม่
ออก
ไม่เป็นผี
ออกออกจากร่างแม่กูเดี๋ยวนี้มาดิ
ผี ผี
ไม่ ไม่
ลงมาแต่ศาลพระภูมินี่แหละ
ไหนลูกไหนเลย
ไม่
โอ้ไม่ไม่
เออ
ไม่เป็นผีหลอก
ไม่ มันงงหน้าไอ้ใหม่ดูดิน่ะมันงง
อืม อืม
ทำไมหน้าแม่เป็นอย่างนั้นมาสิวะ
โอ้ไม่เป็นผีหลอกเลย
มันสิใส่ย่ายไปอันนั้นน่ะ
ไม่เอาลูกอ่ะ
ไปไปไปบอกพ่อไปรวบบอกพ่อไปรวบปูดบอกบอกอ้วนไปหอม
ไปดูดิ
บอกบอกอ้วนไปหอม
ไปดูดินี่
ไปนั่นนั่นนั่นไปดูใหม่ไปไป
นั่นน่ะยังหมูสาวมึงอย่ามาเอิ่นเขา
ไปหาแม่นั่นผีหลอกนั่น
อืม
ไปไปหาแม่เด้อไป
ผีโบผีโบ
นั่นนั่น
เอายายออกจากร่างแน่สิวะ
อืมไปไปนั่น
เอายุ่มหำน้องเด้อ
งงมันงง
ไปไปพุ่นไปหาแม่เออผี
โอ้ โอ้โห
ผีหลอก
โอ้โห
มันงง
กินบนแน่น่ะ
มันบ่เคยเห็นข้าวคือบ่กินเจ้าบ่กินแก้มเบียร์
ไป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  มาถ่ายกันมาถ่ายรูปกันด้วยเจ้าเป็นแมวข่อยก็จะเป็นผี
ด่าลูกเป็นแมว
อะ เอาน้ำเอาน้ำไปไม่เอาเอาน้ำไปไม่ล้างเด้อ
มันจะมาบอกคอยไปลบหนายไม่บอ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 กอ้วนผมไปหอมไปหอมมันจะได้หาย
บ่
บอกพอ ไปบอกยายแอมไปขาน้องน้องน้อง
ตอนตอนเป็นยายไฟเข้ากับเบิงตอนเป็นทะเนนลูกกระลากน้ำออกกับเบิง
อืม
ไปหายายแอมมันขาน้องขาน้องเออเออไม่ ไม่ ไม่
อืม
ว่าเอาว่าเอาน่ะ
ให้ล้างมาเอาแบบนี้บ่เอา โอ้บ่เอาแบบนี้บ่เอาเนาะ อ๋อ อืมเอาน้ำไปโพหัวมันนี่เอานี่ เอาน้ำไปโพหัวมันเร็วเอาน้ำไปเทใส่
ไม่ไม่ไป
เอาน้ำไปเทเอาให้ยายบ่
ปากกูยังไม่ได้ถึงปาก
ยายตักน้ำให้
ไม่ไม่ใส่เสียมันก็แรงบ่ยายจืนบ่
ไอ้เจอ
โอ้ย อันนี้ก็ตด
บ่บอกกันนี่ตดก็ดอกก็เรีย
นู่นบินบินมาแล้วบินบินมาแล้ว
เออตัวนี้แจงอะไร
หุ่นบินไปอีกแล้วกัน
อันนั้นมันชาร์จปุ๊บมันคือบ่แจง
นู่นบินบินไปแล้ว
ออกจากไฟไว้เนาะ ออกมาไฟ
ไม่ไม่